สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ คลิปนี้สมใจจะทำยำหนังหมูนะ มีหนังหมู มีหมูสับ มีไส้อ่อนด้วยนะเนี่ย ไส้อ่อน เอามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็มีตะไคร้ มีตะไคร้นะ นี่ตะไคร้ มีตะไคร้ หัวหอม ใบมะกรูด มะม่วง มะม่วงอ่อนนะ สับ พริกขั่ว เผื่อที่ใครชอบเผ็ดนะ มะพร้าวคั่ว แล้วก็พริกป่นอยู่ในครกนะ ยังตำไม่ละเอียด อันนี้ก็มีโหระพา มะนาว เดี๋ยวก่อนนะ ต้องดูก่อนว่ามะม่วงนี่มันจะเปรี้ยวไหม เคล้ากันก่อนนะ ไปซื้อ ไปซื้อหมูแล้วเขาแถมมาให้นะ แล้วก็เลยทำกินเล่น เขาเรียกยำอะไรก็ไม่รู้แต่ มันอร่อยนะ เคยซื้อเขากิน มะม่วงเนี่ย ถ้ายิ่ง ยิ่งใส่เยอะก็ได้นะ แต่สมใจมีนิดเดียวก็เลยใส่ แบบ ปลายๆเอา เอาพริกป่นมา มันก็ต้องมีรสเผ็ดนิดนึงนะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งใส่เยอะ เดี๋ยวมันเผ็ดกระโดดไป ถั่วยังอยู่ร้านค้าเลยจ้ะ ให้พ่อบ้านเอาไปซื้อนะ ต้องเข้าๆให้มันเข้ากันก่อน ก็จะใส่ ผงนัว ผงนัวนี่ยังไงก็ต้องใส่นะ น้ำตาล สักช้อน ช้อนชะ ช้อนโต๊ะหนึ่งก่อนนะ น้ำปลา อย่าใส่เยอะ มะพร้าวคั่ว ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวรอถั่วก่อนนะ เคล้าไปก่อนเรื่อยๆจ้ะ แห้งด้วยนะ กุ้งแห้งป่น ลูกเขาบอกไม่เผ็ดนะ ต้องใส่พริกอีก ก็เลยตำเพิ่ม มันยังไม่เผ็ดนะ เขาบอกว่าต้องให้เผ็ดๆมันจะแซ่บ อาหารว่างนะเนี่ยอาหารว่างยำหนังหมูคืออาหารว่าง เราต้องทำให้เยอะ เพราะถ้าเราเป็นอาหารว่างอย่างเงี้ย เดี๋ยวลูกๆบริวารผมได้ก็ กินเป็นอาหารว่างเหมือนกัน สำหรับสมใจนี่แน่นอนคือ กินเปล่าๆแน่นอนนะ มันจะอร่อยตรงที่มีมีถั่วนะเพราะบ้านไปซื้อถั่วยังไม่มาเลย มะพร้าวก็ใส่แล้วกุ้งแห้งก็ใส่แล้ว ตะไคร้ก็ใส่แล้ว ขาดถั่ว แล้วก็ เพิ่มพริกอีกนิดนึง เพราะลูกเขาชอบแซ่บๆรสเผ็ดรสเปรี้ยว นำหน้าหวานนิดนึงนะเพื่อนๆยำหนังหมูสมใจ เครื่องปรุงก็แบบที่ทำให้เพื่อนๆดูนะ เอามาใส่รวมกันแล้วก็เคล้าเคล้าเคล้า ผสมแบบนี้ไปเลย ถ้าเราอยากจะได้ปริมาณมากๆก็ ใส่ตะไคร้ ก็ใส่มะพร้าวคั่วให้มากๆมันก็เยอะเองนะ แต่สมใจอยู่กันไม่กี่คน นี่ก็พอประมาณแล้วแหละ จะใส่ ใบโหระพาด้วย เอาหลายๆหอมนะมันจะได้หอมเยอะหอมใหญ่หอมโตไปเลย จะเอาไว้กินข้างข้างนอกนิดนึง ไอ้นี่ใส่ใน แบบนี้นะ ง่ายๆจ้ะ ไล่นี่ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆที่มาดูสมใจทำยำหนังหมูเป็นอาหารว่างนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ